กับสบายดีพี่น้อง สบายดีเอฟซีที่ฮักแพงหมดสุขุสุคนสู่หม่องสู่บ่อน พบพ้อกันคือเก่าพี่น้อง กับซ่องพ่อน้องนำโชคพี่น้อง กับตอนสวยพี่น้อง 7-8 โมง มื้อนี้พาน้องนำโชคมาไฮ่นาพี่น้อง มานาที่เฮามาดำไว้พี่น้อง เฮามาดำ แต่เฮาบ่ได้ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งดอกพี่น้องเอ้ย เพราะว่าช่วงนั้นโทรศัพท์เฮาพัง ตอนนี้เฮาก็ซ่อมได้แล้ว อ้าว ลูกก้อย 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 ลูกชายกับพี่น้อง มาฮอดก็นำกินอย่างเดียวพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้อง นาที่เฮามาดำไว้พี่น้องเอ้ย โอ้ย ข้าวเฮาก็บ่ทันได้งามปานใด เฮาก็เมือ 5-6 มื้อพี่น้องเอ้ย มื้อที่ 7 นี่เฮาก็กลับมาอีกคือเก่า เฮาเมือวันอังคาร มื้อนี้ก็สิวันอังคารนี่แหละพี่น้องนี่ รีวิวให้พี่น้องเบิ่งนาที่เฮามาดำ ก็งามอยู่พี่น้องเอ้ย มีน้ำอยู่ไฮ่เดียวเลยแล้ว ก็ใหญ่เติบ เฮาดำได้บ่หลายพี่น้อง นาบ่มีน้ำแล้วเฮาก็บ่มีเครื่องดูด เฮาก็ดำเอา 12 ไฮ่ ทางนี้เฮาก็ปะ เฮาดำเอาแต่เบื้องมันงามแคมทาง ลูกชายกิน ทุญาเด้อลูก ทุญาลูกละ กินขนมแล้วก็เอาเจเล่ต่อพี่น้องเอ้ย โอ้ย คนน้อยๆ นี่ คนปี 6 เดือน หักน้อยๆ หนึ่งพี่น้องเอ้ยนี่ บ่แม่นว่าน้อยดอก แม่เตี้ย ลูกก็เตี้ยนำกันพี่น้องเอ้ย อย่าจ่อหลายหูตี แม่จ่อให้เลย ทุญาแน่ ทุญาแน่นะเฮ้ย พูนพี่น้อง กินเป็นแท้ๆ กินเป็นแท้ๆ ขนมน่ะเบิดไปห่อหนึ่งแล้วนี่ เจเล่ต่อ พ่อนำโชคก็ดำนาผู้พี่น้อง ดำนาบ่แล้ว บ่แม่นว่าดำบ่แล้วพี่น้อง มาย่างมานะแม่ มาลงมา มาเด้อ มาเด้อ รีวิวข้าวนางามของเฮาพี่น้องเอ้ย เฮามาดำมา 10 มื้อ เฮาดำนี่ 9 มื้อได้นา 12 ไฮ่พี่น้อง เพราะว่าดำคนเดียว งามที่ถ่ายแม่อยู่หั่นบ่ ถ่ายหั่นเด้อ เจ้าก็ปิ้นหน้าไปติเฮ้ย ดำปิ้นหน้าแซมนั่น มาเยอะ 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 เออ ไผสิปิ้นหลังมันสิเป็นบ่ เออ แซมไปโลด มาเยอะ มาเยอะ ย่างมาลูก ย่างมา โอ้ ลูกชายเนาะ ลงมา ลงมา บ่แถวก็อย่ามันแซมไปโลด เฮามาแซมเขาพี่น้องมื้อนี้ กะปูกัดเขาเฮาเบิด ไฮ่ที่ 12 เพราะว่ากะปูกัดเฮาก็สิได้แต่ 11 ไฮ่เท่านั้นแหละนี่
บ่ คำบ่แซมขนาดมันทางโพด
เขาสิว่า โอ้ย ดำนาห่าง เขาเจ้าสิว่าแล้วรถกายไปกายมา
บ่ เขาบ่ว่าดอก กะปูกัดแท้ เขาจะว่าที่เป็นแต่ยาเด้ หายาเด้
แถวนี้ไฮ่ตะเปาะตะแปะ บ่ทันได้งาม แถวนี้พี่น้องบ่มีน้ำ นี่ เฮาดำนี่เด้อพี่น้อง เขียวขึ้น กำลังเขียวนี่เด้ เฮาหลังจากที่เฮาเมื่ออาทิตย์หนึ่ง เฮาดำไฮ่นี่แล้วไฮ่สุดท้ายเลยเนาะ
ไฮ่ไหน
ไฮ่นำเจ้าเนาะ
แม่นบ่ โอ้
นำเจ้านี่แล้ว
ไฮ่นี่ไฮ่สุดท้ายเนาะ
เออ เขาหักจักเขายังเอามาแซมเลยพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง ดำนาบ่แล้วพี่น้อง
แซมกะปูกัดจนหมด
สังเกต
เฮาดำเต็มแล้ว
สังเกต
ป้าด
ไฮ่หนึ่ง กินเบิดเพิ่งไฮ่ เอามาแซมนะพี่น้อง ห้าหกมัด เดี๋ยวเจ้านายเฮาก็ยาใส่ดอกพี่น้องเอ้ย เฮาเซยาไว้เลย
นี่แหละที่พี่น้องถามถึงว่าเฮาห่างหายไปไส 10 มื้อเฮาบ่ได้ลงคลิปนี่ เฮามาดำนาทุ่งนี่แล้วพี่น้อง
นาไผนาทุ่งนี้นะ
นาเจ้า นายา
นาข่อยก็บ่แม่นอีก
นายาพี่น้อง นาปู่นายา
นามูลแม่มูลพ่อสิ
เพิ่นดำบ่ไหวเลย เฮาก็มาดำเอา ได้ห้าสอบ 10 สอบก็ตื้มกันพี่น้องเอ้ย ใครก็อยู่ซื่อๆได้
แม่น เพราะว่าเฮาบ่มีหยังเฮ็ด แต่ว่าห้ามัดนี่อาจสิบ่พอดอกพี่น้อง เบิ่งคักแล้ว
เจ้าก็อย่าเน้นติแถวนี้
อ๋อ โต มันหลายอีหลีผู้ บ่พอดอก กล้าห้ามัดอยู่พี่น้องเอ้ย
อ่อนอยู่ดำนะ
เฮาก็สิเอาห่างๆไปก่อน
ห่างไว้ เฮาถือ เฮาโลกาน้องสาวมาหามัด
บ่กัดป่านนี้ นอกจากมันเปื่อยเด้อ
บ่เปื่อยดอก
ยาคันสิใส่หมดได้บ่วะ เฮ็ดอะไรถ้าใส่หมดละเม็ดละเม็ดบ่
หว่าน
หว่านเอา จักพริกหว่านปุ๋ยนี่
จักแล้วเขาก็บ่จักคือกัน
จักใส่ถุงก็หว่านพริกเอาเนาะ โอ้ บ่ มันยังเหลืออยู่กีบหนึ่ง บ่ล่ะก็มันกินเนาะ
เออ
กินแล้วเหลือกีบหนึ่งเลย มันคือบาง
บ่ ทางนั้นน่ะบ่เหลือพอดีทางน้ำน่ะ
เหลือได้ทางนั้น มันอันตราย เฮาสิเน้นๆ นั่นแหละ อันนี้เฮาก็
เปลี่ยนใหม่อีกแล้วลูกชายนะ เช้ากินเจเล่แล้วจะกินอันทั่วดินอีกแล้ว
เอาปูหายนะ
ปูหายพี่น้อง
มาพอดีจังหวะอัน เขาจะไปดอน
วันจันทร์นี่เรามักไปวันจันทร์ยาเนาะ มื้อนี้วันอังคาร
วันจันทร์บ่
เอาวานนี่ค่ะวะ ไปวานแล้ววะ
วานนี่วันจันทร์เนาะ โอ้ เริ่มสิงงแล้วพี่น้องเอ้ย
ปักไปโลด
หัวปั่นแล้วเดี๋ยวนี้ ดำแซมนี่ใครว่าเมื่อยก็เฮาดำไหน
เอาก็เมื่อยให้มันบ่ฮู้จักหมู่ดำ
บ่รู้จักหมู่ดำ แล้วก็เป็นไฮ่ใหญ่ไปนี่ก็เจ้าว่า
ไฮ่หนึ่ง
ไฮ่หนึ่งเด้อ หมดในห้ามัดนี่มันพอแล้วนะอะไรกัน
เออ พอแล้วบ่พอจะเสียมันจะใช้ตัดนิ้วมือจะดำ
น้ำก็จะมันหลายบ่
ให้เพิ่นดำพี่น้อง
เหยียบพวกเขาไปน้องคนนี้
กะปูนี่ก็พะยศอหลีเนาะ คนดำไว้เพิ่นมากัด ก้าหันก้าบ่ได้แม่นแนวเดียวกันได้พี่น้องเอ้ย สองแนว
สิเป็นหยัง
หักใส่โลด ก้ามันสุกพร้อมกัน
เอานะ ตัวนี้จะมันเป็นเตี้ยยังเนี่ย
จักเตี้ยยัง
เขาอ่อนตัวนี้นะ เขาอ่อน ลูกง่ายตัวนี้ขอแล้วว่าอยู่ เขาอ่อน เรามันอ่อน ยังกะยา
เข้าจนงามแล้วจึงมาแซมมันตะปะลัดตะปะแลดใส่อีกเนาะ มือเฮาดำเฮาก็ดูดออกได้พี่น้องนี่นะ เฮายืมจักรเพิ่นมาดูดออกจนแห้ง
จนบ่มีจักเม็ดเลย
แล้วบัดทีนี้ฝนตกใส่
หม่องนอกเด้
น้อง
ปกติเขาดำแล้วเขาจะเอาใส่เลย
อย่าแกล้งถิ่มติลูก ลูกชายก็กินแล้วแกล้งถิ่ม
เขาบ่ได้ใส่ซะ ปกติ
ของเราก็ทันได้งามเนาะ งานน่ะเนาะ น้องแล้วเนาะ อันนั้นหุงแล้วเนาะ
ฮะ
หุงแล้วหากกับพนักงานบ่ได้
ของหน้านะ มันก็ดำของเขาเมื่อนี่เฮ้ย งามอยู่ได้หุง
ดำคนเดียวสังเกตพี่น้องเอ้ย จนแล้วนี่ ผู้และย่าไปฮอดเถียงผู้พี่น้อง ผู้ข้ามภาคทางเห็นเถียงบ่พี่น้อง ผู้ภาคเถียงนะเฮาดำเอาให้หนึ่ง
คนที่บ่กายมาเนาะ
เดี๋ยวเฮาสิย่างไปถ่ายให้เบิ่งพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้อง นาเฮา ภาคเถียงให้นี่ ใหญ่เติบ บ่มีน้ำพอดีพี่น้องเอ้ย เฮาสิได้กินอยู่บ่เด้ อีหยังลูกหลาน อีหยัง อีหยัง ผู้ลูกชาย เออ ลูกชายคอยพี่น้อง ผู้สังเกตพี่น้อง นี่ อันนี้ก็คือเถียงที่เฮาพาน้องนำโชคมานอนพี่น้อง เฮามานอนตอนดำนานะ แต่หากเฮาบ่ได้นอนสภาพนี้หรอกพี่น้อง เฮาเอาแพยางมา อิหยังก็เอามาแอ้ม เอาผ้ามาขังอยู่พี่น้อง มารีวิวย้อนหลังให้เบิ่ง เถียงที่เฮามาอยู่ดำนา โอ้ ลูกชายกะ เออ มันตกทับหัวเจ้าเด้อลูกละ อย่าดื้อเลยเด้อ ก็อยู่ใกล้ๆห้วยนี่แหละ เฮาก็นอนอยู่นี่เลยกลางคืนกับพี่น้อย ผู้ภาคนะกับนาเฮา ภาคนี่แล้วก็ภาคนั่น ภาคนี่มีไฮ่หนึ่ง ก็ไฮ่บักใหญ่ ก็ไปภาคนั่น ที่เฮาถ่ายให้เบิ่งที่พ่อนำโชคแซมบังหันแล้วพี่น้องเอ้ย มาดำนาเก้ามื้อได้นา 10 กว่าไฮ่ แถวนั้นแม่นเบิดที่ภาคทางนะพี่น้อง มันก็บ่ทันได้งามปานใด ได้ดำนาบ่ทันได้พอเกิ่งเดือนเนาะพี่น้องเนาะ มันอยู่คนละหม่อง อยู่แจพุ้นไฮ่หนึ่ง แล้วก็เลี้ยนนี่ แถวนี้ก็เลี้ยนหนึ่ง ก็อยู่แจนั่น แจละเลี้ยน แจละไฮ่พี่น้องเอ้ย สิได้กินอยู่บ่ ก็งามอยู่นะพี่น้องเนาะ ก็พอเบิ่งอยู่ เออ ก็นาใกล้ๆกันนี่ก็นาที่เฮามาเฮ็ดปีกาย มาเฮ็ดนำย่าปีกายนี่พี่น้อง ผู้ลูกชายพี่น้องเอ้ย ดื้อขนาดนี้ เถียงน้องนำโชค ใกล้ห้วย ใกล้ครัว ครัวบ้านนาหวา ครัวห้วยพองบ้านนาหวาพี่น้อง ที่เฮามาอยู่ อยู่ใกล้ครัวแบบนี้เลยพี่น้องเอ้ย บ่อนน้องนำโชคมาอยู่ กลางคืนเฮากะไต่ไฟโคมพี่น้องเอ้ย รถกายไปกายมากะเห็นหมด ได้ยินหมด ก็ย่านแน่บ่ย่านแน่พี่น้องเอ้ย เคยอยู่ ปีกายเฮาก็มานอน ปีนี้เฮาก็มานอน เฮาก็เลยบ่ย่านปานใด มันแม่นหยังขาวๆ นี่เขาก็บ่ได้ดำเอา บ่มีน้ำพี่น้อง สามไฮ่นี่ สามไฮ่น้อย ตัวนี้ เฮาดำเอาแต่เฉพาะไฮ่มีน้ำ เฮามาดำตื้มกันซื่อๆ พี่น้องเอ้ย บ่ละสอบสองสอบ พอได้กิน ไคกว่าอยู่ซื่อๆ ไคกว่าสิหาเงินซื้อข้าวเนาะพี่น้องเนาะ เฮาเอาเหื่อเอาแฮงมาเฮ็ด นี่เฮาก็ลงทุนอยู่คือกัน เขาเจ้ายังดำอยู่ได้เบื้องน่ะ ตุดๆ ตุดๆ อยู่ อย่าไปเด้อลูกหลาน อย่าไปเด้อ ลูกชายเลยดื้อพี่น้องเอ้ย มาพี้เลยดื้อๆ มีแต่อยากแล่น ตอนเฮามาดำนา ลูกชายก็เล่นอยู่นี่แหละนี่ หนทางตัวนี้แหละ หนทางหัวเถียงนี่ มีเด็กน้อยอีกสองคนมาเล่นนำ ตกขุมเด้อ ตกขุมเด้อ เฮ็ดหยังอะนะ เฮ็ดหยังนะ เฮ้อ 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 หึ ถ่ายอีพ่อ อีพ่อยังไปล้างมือ นายจังมือ เออ เดี๋ยว อีพ่อมาแล้ว มาเด้อ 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 พ่อมาแล้ว พ่อมาแล้ว มาแม่ มาแม่ ตกขุมนั่น มา มาลูกมา มาเด้อ มาเด้อ เอ้ย พ่อมาแล้วนะ แล่น แล่น มาไวๆ ตกเลย โอ้ย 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 บัดนี้เฮาก็สิพาน้องนำโชคเข้าไปป้านหญ้าพี่น้องเอ้ย พาน้องนำโชคไปหาหญ้า จักสิเห็นเพิ่นหรือบ่แหละ ไปหาหญ้าหาปู สวยปานนี้ย่านเพิ่นบ่อยู่เฮือนแล้ว ถูหญ้าลูก ถูหญ้า ถูหญ้าดู ถู
ได้ของฝากอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ข้าวโพดกับทางลุ่มสิเป็นผักบุ้ง มากับพ่อเพิ่นพอดี แกงหน่อไม้
ได้อันนี้
ได้ยัง เออ เอาละแม่น เอ้ย ย่าเรามากล้วยสุกเขานี่ ย่าเรากล้วยสุก เพิ่นเฮ็ดกินพี่น้อง มาเพิ่นสิแกงเห็ด เห็ดน้ำหมากพี่น้อง กับจะเฮ็ดอิหยังแดงนี่ มันคืออิหยังวะ มาพ้อแต่หลานชาย แม่เพิ่นบ่อยู่ แม่นายไปซะหำ แม่นายลกหญ้าบ่
โอ้
ดำแล้วก็นี่ลกหญ้าแล้วพี่น้องเนาะ เมื่อยเด้
เอามากระโพดลง
มากระโพดก็ได้บาดนี้ นี่เป็นแน่ๆ ได้
มาย่านะเฒ่า
น้ำไปเรื่อยนี่นะ นี่น้ำซื้อและน้ำไปเรื่อย น้ำกินนี่ มันคือสีนั่นวะ
เฮ้ย เพิ่นเอาน้ำแดงใส่เถอะ
หึ อันนั้นน้ำไปเรื่อยมัน
น้ำมันซื้อมากิน
อันน้ำสีนั่นนี่
สีแบบนี้ก็ได้
ลิ้นจี่เฮ้ย
เออ
สีเหลือง สีแดง สีบ่ได้หมด
เอาไว้แล้วแม่น เอาไว้แล้ว สิไปเอาผักแป้งหนูไว้เด้
ก็จะเอามากระโพดลงลุ่ม
ก็เอาลงนั่นแหละ
หาอีกแล้ว
เฮ็ดคนละทงเฮ้ย ความหมายของว่านั่น เอ้า ชื่อว่าทงนั่นก็ใส่ไป
ขาด
บ่ขาด
ทงขาด
บ่ขาด มีอิหยังก็อยากได้มาเลยเนาะพี่น้อง มันคือเฒ่าแท้นะ
เอามาต้ม
เห็ดหวานบ่
เสียมือห่อกาบมันห่อบ่ได้
เอื้อสิ
กาบมันบ่งาม
มาเจ้าก็ห่อใส่ใบตองติ
หัวเช้า ฮะ หัวจักจันไม่ป่านข้างหลังอ่ะ
จักจัน เออ ของนายปิ้นบ่นะ อ๋อ
มันค่อยก็
มาพอดีพ่อเพิ่นหาเห็ดเพิ่นว่า หาเห็ดตาบ
มาแล้วไง ไปหาเห็ด
หาเห็ดปวก ยัง ไปกับหมอคูณ พ่อแม่เพิ่นไปดำนา เพิ่นเฮ็ดดำนาในนาบ้านเฮานี่เห็นคนเต็มช่อง นี่
เอาเพิ่น กระปูแล้วก็ดำในบ้านเฮานี่
อ๋อ
แล้วซื้อมาซื้อ
จังเพิ่นเหลือเต็มอยู่
แล้วก็แล้วก็ได้
ช่องจุ่มได
ซื้อ
เขาบักอันนั้นเด้ เขาจ้างนะ บักนั่นเป็นคำเพชรนะ
เออ หวี
ทำยังไงนะ
แม่นแม่น
บ้านดอนแรกละมาพี่
เออ เห็นอยู่สองเจ้าอยู่ อ๋อ
ได้นะ น้าอ้ายนะ อ้ายก็ให้น้องกินน้ำสิ
เฮาก็สิเก็บภาพไว้เพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะ ถ้าติดใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้า สบายดี